สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิรักในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐอิรักซึ่งตรงกับวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดความว่า พระท่านนายอับดุลลาติฟ จามานรอชีดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิรักกรุงแบกแดดในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐอิรักข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอิรัก ประเทศไทยและสาธารณรัฐอิรักมีสัมพันธไมตรีอันดีด้วยความเข้าใจและความปรารถนาดีซึ่งกันและกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันประเทศของเราจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดและแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นในการสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่มั่นคงและขยายขอบเขตความร่วมมือให้กว้างขวางออกไปโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการสาธารณสุขอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นวันที่สาม วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สาม มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายรวมทั้งสิ้น สาม พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน จากคณะครุศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศาสตร์ศิลป์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะรัฐศาสตร์ บัณฑิตวิทยาลัย วิทยาลัยพยาบาลตำรวจ ผู้แทนขึ้นรับพระราชทานอนุปริญญาบัตร ผู้รับเหรียญรางวัลในหลักสูตรปริญญาบัณฑิต ผู้รับพระราชทานรางวัลและทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล ผลการดำเนินงานของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในรอบปีที่ผ่านมา ด้านการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนิสิตกำลังศึกษาอยู่ในทุกระดับจำนวน สี่หมื่นสองร้อยสี่สิบห้า คน ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนมุ่งสนับสนุนกระบวนการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ มีการใช้เทคโนโลยีผสมผสาน ขยายโอกาส เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่สังคมในรูปแบบการเรียนแบบนอนดีกรี และสื่อสารองค์ความรู้ผ่านสื่อในโอกาสต่างๆ นอกจากการเรียนรู้ทางวิชาการแล้ว นิสิตจำเป็นต้องมีทักษะชีวิต เพื่อเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการเข้าสู่สังคมการทำงาน การปรับตัว และการเรียนรู้ทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ด้านการวิจัยมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยวิจัย และยกระดับการพัฒนาด้านการวิจัยให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด และแข่งขันได้ในระดับโลก มุ่งสร้างบุคลากรที่มีองค์ความรู้ ส่งเสริมสภาพแวดล้อมเพื่อการสร้างงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีผลกระทบสูง เชื่อมโยงนักวิจัยกับชุมชนประชาชนทั่วไป สามารถใช้งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพื่อให้ก่อเกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเสร็จสิ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระราชทานปริญญาบัตรแด่บัณฑิตที่เป็นพระภิกษุสามเณรห้ารูป ประกอบด้วยดุษฎีบัณฑิตคณะอักษรศาสตร์ สาขาวิชาภาษาบาลีสันสกฤตและพุทธศาสตร์ศึกษา มหาบัณฑิตคณะอักษรศาสตร์ สาขาวิชาภาษาบาลีสันสกฤตและพุทธศาสตร์ศึกษา และมหาบัณฑิตคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาอุดมศึกษา คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน ที่บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงประชาชนทั่วไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันอาทิ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรี กองบัญชาการกองทัพไทยเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมฝ่ายโครงการตามพระราชดำริและงานส่วนพระองค์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยโครงการจัดตั้งคณะวิทยาศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมผู้แทนสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามสมาคมภริยาทหารเรือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยมหิดล ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรด้วยกันสามแห่งคือที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่หนึ่งและวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ